จะทำแกงบวดฟักทองให้อร่อยน้ำกะทิต้องเด็ดเข้มข้นหวานมันด้วยสิ่งนี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูแกงบวดฟักทองข้าวโพดหวานครับ สูตรนี้เนื้อฟักทองเหนียวนุ่มหนึบหวานมัน แถมมีเนื้อข้าวโพดให้เคี้ยวกรุบๆด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญน้ำกะทิหวานมันหอมกลมกล่อมด้วยนมสดครับ สูตรนี้รับรองว่าจะต้องถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกจะเป็นฟักทองแก่ๆสามร้อยกรัม เราปอกเปลือกแล้วก็คว้านไส้เมล็ดออกให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็ไปล้างทำความสะอาดนะครับ ต่อไปเป็นใบเตยช่วยเพิ่มความหอมให้น้ำกะทิประมาณ สองถึงสาม ใบ ข้าวโพดหวานต้ม สองร้อย กรัม นมสดชนิดจืด สองร้อย กรัม กะทิ ห้าร้อย กรัม เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลปี๊บ สาม ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมครับ ข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็นำฟักทองเนี่ยมาหั่นให้เป็นชิ้นพอคำก่อนนะครับ วันนี้ daddy เลือกเป็นฟักทองที่แก่ๆเลยนะครับ จะสังเกตว่าเปลือกเนี่ยจะเป็นสีเหลืองหรือเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับ แบบนี้ฟักทองจะเหนียวนุ่มแล้วก็หวานมันด้วยนะครับ เราก็หั่นให้เป็นชิ้นใหญ่ๆก่อนนะครับ จากนั้นเราก็นำมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำครับ เพื่อนๆพยายามหั่นให้ชิ้นเท่าๆกันนะครับ ตัวฟักทองจะได้สุกพร้อมๆกันครับ นี่นะครับ เวลาเราหั่นเสร็จแล้วเราก็จะได้เนื้อฟักทองประมาณนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำกะทิกันเลยครับ อย่างแรกเราก็เติมกะทิลงในหม้อนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดชนิดจืดครับ ตัวนมสดชนิดจืดเนี่ยมันจะช่วยให้น้ำกะทิของเราเนี่ยไม่มันจนเกินไปนะครับ แล้วรสชาติมันจะกลมกล่อมพอดีเลยครับ ต่อไปเราก็เติมน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็เติมน้ำตาลปี๊บลงไปครับ จากนั้นก็ตัดเค็มด้วยเกลือเล็กน้อยนะครับ ตัวน้ำกะทิจะได้กลมกล่อมแล้วก็ไม่หวานโดดครับ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็เปิดไฟกลางๆนะครับ คนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลทรายละลายเลยครับ จากนั้นเราใส่ใบเตยลงไปด้วยนะครับ ตัวน้ำกะทิเราจะได้มีความหอมครับ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้ว เราก็เติมเนื้อฟักทองลงไปครับ daddy จะใช้เวลาต้มประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นฟักทองที่เพื่อนๆใส่ลงไปด้วยนะครับ พอเวลาผ่านไปประมาณ สิบ นาทีเราก็ใส่เนื้อข้าวโพดหวานลงไปครับ ตัวเนื้อข้าวโพดเนี่ยมันจะได้ดูดน้ำกะทิเข้าไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักใบเตยออกนะครับ เพราะว่าน้ำกะทิของเราเนี่ยมีความหอมของใบเตยแล้วครับ จากนั้นเราก็ต้มต่อไปอีกประมาณ ห้า นาทีนะครับ ทุกอย่างก็สุกพอดีเลยครับ เราจะไม่ต้มนานจนเกินไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อฟักทองเนี่ยอาจจะเละได้ครับ เพื่อนๆลองเช็คก็ได้นะครับ หยิบฟักทองมาแล้วก็ใช้ช้อนกดดู ถ้าขาดง่ายๆแบบนี้ก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยครับ เราก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูแกงบวดฟักทองข้าวโพดหวานครับ สูตรนี้น้ำกะทิหวานมันหอมกลมกล่อมเพราะว่าเราเติมนมสดเข้าไปนะครับ มันจะทำให้น้ำกะทิเนี่ยไม่เข้มข้นแล้วก็มันจนเกินไปนะครับ มันจะกลมกล่อมพอดีแล้วก็อร่อยลงตัวมากๆเลยครับ ใครที่ยังไม่เคยลองเติมนมสดลงไปนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำตามสูตรนี้ดูนะครับ รับรองว่าอร่อยกลมกล่อมลงตัวแน่นอนครับตัวน้ำกะทิสูตรนี้เพื่อนๆสามารถนำไปบวดอย่างอื่นได้หมดเลยนะครับ เช่นบวดมันบวดเผือกกล้วยบวชชี หรือว่าแม้กระทั่งน้ำบัวลอยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ